สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเพลินตราเพลินใจ เพลินตาเพลินใจกับงานเทศกาลแห่เทียนพรรษานะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เทียนนี้ต้องฉีดน้ำนะครับ น้ำแข็งเลี้ยงบ่อยๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นน้ำแข็งนี่ก็คือน้ำเย็น พอง่ายๆคือเอาน้ำแข็งไปแช่แล้วก็เอาน้ำเย็นๆมาฉีดมาฉีดนะครับ ฉีดเพื่อที่จะให้เทียนได้แข็งตัวอยู่ตลอดนะ
ดอนมดแดง
นะครับ
ชุดการแสดงกลองยาวดอนมดแดงรวมใจ เน่
ก็จะเป็นประมาณนี้
เป็นนางรำร้อยคนนักดนตรียี่สิบคนครับ ผู้ถือป้ายอำเภอนายมงคลนิรันดร์รัตน์นางสาวศรีนิตราทุกศรีนายพงศธรบุญชุน
นี่นะครับ
นางสาวธรรมนาพ่อราศี
เทียนถูกแดดก็จะมี อา
เป็นการแสดง่
ก็จะ
มรดกอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษไว้
มีการ
และสืบทอดไว้กับพี่น้องประชาชาติของชาวอำเภอดอนแดงครับ
ย้วยออกกันว่าย้วยออก อันนี้ก็จะเป็นถักด้วยใบลาน
กองยาวดอนมดแดงร่วมใจร่วมราชาติโดยเป็นการเสนอถึงวิถีชีวิตของอำเภอดอนมดแดงผ่านเสียงดนตรีพื้นบ้าน
นะครับแล้วก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยแกะสลัก
ซึ่งเป็นการร่วมใจของเจ้าอำเภอดอนมดแดงนั่งรับจากสี่ตำบล
อำเภอดอนมดแดงนะครับ
สี่สิบเจ็ดหมู่บ้านครับ นักดนตรีจากพี่น้องชาวอำเภอดอนมดแดงร่วมเป็นวงกลองยาวผสมผสานท่ารำจากวิถีชนบทชาวอำเภอดอนมดแดงแสดงให้เห็นถึงวิถีชาวบ้านในชุมชนประเพณีแห่บั้งไฟ การลงแขกทำหน้าความสนุกสนานม่วนซื่นนะครับผ่านเสียงดนตรีจังหวะสนุกสนานผ่านกลองยาวให้คนท้องถิ่นคิดถึงคุณค่าและความสำคัญของภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นครับ นี่เขาเอ่ยว่าเสื่อมบั้งไฟ ทำนองเสื่อมบั้งไฟ ขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนดอนมดแดงด้วยนะครับ
นางรำยิ้มนะครับ ยิ้มได้ครับยิ้มเด้อ ยิ้มให้กำลังใจกับพี่น้องท่านผู้ชม
นางล่ำขบวนอำเภอดอนบัวแดงนี่มีทุกเพศทุกวัยเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โอ้ตามซ่อนครับ ชุมชนในความร่วมมือเป็นอย่างดี
อำเภอดอนมดแดง มีสี่ตำบล
เด็กน้อยก็มีผู้ใหญ่ก็มี
สี่ หมู่บ้าน
ข้างเข้ากันไปนี่คือความสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอดอนบัวแดงเนาะครับ
พี่น้อง ชาว ร่วมแรงร่วมใจ สนับสนุนนางรำจาก สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ต้องขอบพระคุณไปยัง องค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสี่แห่ง หัวหน้าส่วนและจากทุกภาคส่วน ทางกำนันและผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนชาวอำเภอดอนมดแดง ร่วมสนับสนุนงานนะครับแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีในปีนี้
ตอนนี้ขบวนเทียน ตามวัดต่างๆอำเภอต่างๆหมู่บ้านต่างๆ
ขอบคุณไปยังเครื่องเสียง
ก็กำลังทยอย
สาว
เพื่อที่จะเข้าไปจุด ที่คณะกรรมการได้จัดเอาไว้ทุกปีนะครับ
จากสารงานเกียรติ จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมการแสดงนำเทียนเข้าในงานของอำเภอดอนมดแดง ขอบคุณขอบคุณไปยังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจจากพี่น้องชาวดอนมดแดง
อ้าว โอ้มาเจอแอดมินพอดีเลยแอดมินมาอยู่ตรงนี้
ให้ความบันเทิงความสนุกสนาน
แอดมินปีนี้เป็นไงบ้างปีนี้
จาก กองยาว
บ่ได้เห็นหยังเลย
ฮะ
ทั้งขบวน
โอ
บ่ได้เห็น
้
ติดต่อประสานงานได้ที่
หัวตะมานะครับ
แอดแอดมินมาถึงเมื่อไหร่
เดี๋ยวเราถ้าไปเบิ่งไปเบิ่งหม่องที่เขาเจ้าร่วมกันแล้ว
และก็เครื่องเสียง การไฟร้อนจากดีเซลตาย จากเครื่องเสียงที่
อันนี้ทำจากอ่าไหลผือ นะครับเอามาทำเอามาถัก เป็นรูปลายกนก
ยามมื้อยามมื้อคืนมันก็สิแห่อีกว่าซั่น อ่านกลางคืนก็สิมี
และขอบคุณน้ำดื่มจาก
ครับโอเคนะครับ
บริษัท เจริญใจดีนะครับที่มีน้ำดื่มให้กับพี่น้องร่วมขบวนในวันนี้นะครับ